คุณอังคณาค่ะขออนุญาตเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีหลายสำนักข่าวนะคะก็มีการพูดคุยกันแล้วแหละถึงกระแสข่าวเกี่ยวกับการล็อบบี้สว
ค่ะค่ะ
ได้ยินมาว่าของคุณอังคณาเองเนี่ยมีคนมาเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่ามีประสบการณ์แบบนั้นมันเป็นยังไงคะ
คือเริ่มเลยก็ไม่คือมีหลายแบบนะคะ
ค่ะ
มีทั้งล็อบบี้มีทั้งขอให้เขามาอยู่ ในกลุ่มอะไรประมาณแบบนี้ค่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ คือตอนที่ไปนั่งอยู่ก็ยังตอนที่ไปรายงานตัวก็ยังนั่งก็ยังมีคนพูดถึงอะไรแบบนี้ว่ามีคนเสนอเงินเดือนเพิ่มให้พิเศษให้นะคะมีรถให้ด้วยอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม
อืม อันนี้นี่คือ
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะจริงๆก็คือแบบ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
คนที่ยังอายุไม่มากก็เล่าให้ฟังประมาณแบบว่าเขาก็บอกว่าก็ขอให้เป็นเด็กดีนะอะไรแบบเนี้ย
อืม แหมเป็นเด็กใช้คำเป็นเด็กดี
คืออันเนี้ย คนที่อายุน้อยกว่าก็มาเล่าให้คุณอังคณาฟังใช่ไหมคะว่าได้รับการทาบทามแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วก็มีคนที่ มีทั้งคนที่ไปรายงานตัวพร้อมๆกันแล้วก็คือก็เห็นกันในกลุ่มเลือกไขว้ก็แบบ ได้เจอกันบ่อยอะไรแบบนี้เขาก็พูดให้ฟังประมาณว่าของเรามีใครติดต่อมาไหมอะไรแบบนี้เราก็บอกของเราไม่มีเลย
อืม
ค่ะ
<laughs> น่าจะไม่กล้าหรือเปล่าคะคุณอังคณา
ครับผม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ของคุณอังคณาเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยค่ะมันมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะขออนุญาตพาเจาะลงไปคือมันมีบางท่านที่มีการสัญญาว่าจะให้ด้วยรายละเอียดมันเป็นยังไงอะคะ
อืม
คือให้เนี่ยก็มีทั้งมีหลายแบบนะคะแล้วก็เห็นหลายคนก็เหมือนแบบนั่งปรับทุกข์กันเนาะว่าตอนเนี้ยมีคนมาจองเป็นผู้ช่วยผู้ชำนาญการอะไร20 กว่าคนแล้วอะไรประมาณแบบเนี้ย
โอ้
เหมือนกับว่าช่วยเลือกกันมาตั้งแต่ ระดับอำเภอมาจังหวัดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีการรับปากหรือเปล่าแต่ว่า
อ่า
ก็มีหลายคนที่บอกที่บ่นว่าตอนนี้ก็มีคนที่แบบว่า มาขอเป็นผู้ช่วยอะไรตำแหน่งอะไรแบบนี้ประมาณเยอะคือเยอะกว่า8ตำแหน่งที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ที่ควรจะเป็นค่ะค่ะโอ้หมายความว่ากระบวนการนี้มันเริ่มมา
อืม
<laughs> ตั้งแต่ในระดับอำเภอมาเลยใช่ไหมคะ
อำเภอ
คือมันเป็นการเลือกกันเองไงคะมันเลือก
ค่ะ
เออ
กันเองทีนี้เราก็ต้องแบบขอให้คนอื่นเลือกเราอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ตกลงกันมาเสร็จ ค่ะ
ทีนี้พอเราไปขอเขาอย่างคือเล่าแบบนี้นะคะส่วนมากก็จะเขาที่ฟังเขานะคะเหมือนเขาก็เรียก buddy อ่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างน้อยคือแบบว่าเราเลือกเขาเขาเลือกเรา
ตกลงกัน อืมค่ะ
นะคะก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้
อืม
อย่างสมมุติตอนอำเภอนะคะตอนเลือกไขว้เนี่ย
ค่ะ
คุณแค่มีคะแนนเดียวคุณก็ผ่านเข้ารอบจังหวัดละ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาทีนี้พอมาถึงรอบจังหวัดนะคะ
ค่ะ
อย่างรอบจังหวัดเนี่ยเลือกกันเองในกลุ่มเนี่ยก็จะเลือกได้แค่2เบอร์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบเราเลือกเขาเขาเลือกเราอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะมี
อืม
เราเลือกตัวเองได้ด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยทุกคนจะมี2คะแนนอะไรเงี้ยแต่การที่จะผ่านเนี่ยเราก็ต้องไปขอคะแนนจากคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็จะแบบว่าก็รับปากกันว่าก็รับปากกันแบบนี้ค่ะแลกคะแนนกันทีนี้ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่า
อืม ค่ะ อืม
รอบจังหวัดเนี่ย ในช่วงเช้าที่เลือกกันเองก็เลือกได้2คน
ค่ะ
ทีนี้บางทีไปรับปากไว้เยอะแต่เอาจริงก็เลือกไม่ได้ก็เลือกได้คนก็เลือกได้แค่2คนอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
เลือกตัวเองไปคนหนึ่งแล้วก็เหลืออีกแค่คะแนนเดียวอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะงั้นก็เลยก็ต่อว่ากันอะไรกันแล้วก็พอตอนบ่ายเลือกไขว้ในรอบจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ก็แบ่งเป็นเนี่ย 4-5 กลุ่มเนาะก็แบบอันเนี้ย คือเราเนี่ยเลือกได้แค่กลุ่ม ละหมายเลขเดียว
อืม
ครับ
ทีนี้บางคนก็ไปแลกเขามากกว่าอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ ถือ
อืม
อืม
ว่าในกลุ่มเนี้ยในกลุ่มสมมติกลุ่มหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปแลกกับคนที่อยู่ในกลุ่มหนึ่งอาจจะ2คนหรือ3คนว่าช่วยเลือกเรานะแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกเขาอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าเอาจริงเนี่ยมันก็เลือกได้คนเดียวแล้วก็เลยกลายเป็นแบบผิดคำพูดกันอะไรกันแบบนี้หรือว่าบางคนก็อาจจะบอกว่า
อืมอืม
คือเลือกไปแล้วแล้วก็ถ้ายังไงก็สมมติถ้าเขาหลุดอะไรแบบนี้ก็จะขอเข้ามาช่วยงานอะไรแบบนี้ เป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อืม
ค่ะโอ้
อ๋อ
พอฟังจากคุณอังคณานี่รู้เลยว่าวันนั้นข้างในเดือดมากเลยนะคะ
ครับ เออครับผม <chuckles>
โอ้บางทีช่วงเลือกใช่ค่ะบางทีแบบออกมายืนด่ามันก็มีประมาณ
โอ้
อืม
แบบนี้ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ลงคะแนนให้เพราะตกลงกันแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคราวนี้มันก็มีอยู่แค่นี้ค่ะคะแนนมันคือลงได้ไม่มากไปกว่านี้มากกว่านี้ก็บัตรเสียอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้ ค่ะ
อืม
คราวนี้ความเดือดมันน่าจะเพิ่มเติมมาอยู่ในจุดที่ตอนนี้เขากำลังจะไปสู่ของการเลือกประธานวุฒิสภารองประธาน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
วุฒิสภา
อืม
ตรงนี้คุณอังคณาคิดว่าคนที่ควรจะมาเป็นประธานวุฒิสภาค่ะควรจะมีคุณสมบัติยังไงเอาแบบกว้างๆเลยค่ะ
คือส่วนตัวเนี่ยมองว่า ลำดับแรกเนี่ยก็อยากเห็นเป็นพลเรือนนะคะเป็นพลเรือนแล้วก็
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่ ก็มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะคะใจกว้างเนาะแล้ว
อืม
ครับ
ก็เป็นคนที่ยืดหยุ่นนะคะ
ค่ะ
อ่อนผ่อนปรนคือหมายถึงว่าเข้มงวดในเรื่องของกฎระเบียบนะคะแต่ว่าไม่ได้เข้มงวดจนเกินไปที่สำคัญเนี่ยต้องเป็นคนที่ ไม่เลือกปฏิบัตินะคะแบบนี้เพราะว่าบางทีอาจจะแบบเอ้ยอันนี้แบบพรรคพวกเดียวกันอันนี้คนพวกหนึ่งอะไรประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญมากนะคะ
คิดว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะตามที่จินตนาการไว้อะค่ะคุณอังคณาคะ
อืม ใช่ เออ
เราก็คาดหวังนะคะเพราะมันเป็นหลักการแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเรา คือส่วนตัวก็อยากเห็นผู้หญิงขึ้นนั่งในตำแหน่งประธานหรือรองประธานนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเรามีทั้ง3ตำแหน่งนะคะแล้วก็คืออย่างน้อยเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็ควรจะเป็นผู้หญิงบ้างสภาผู้แทนเองก็ไม่ได้พูดถึง ผู้นำนิติบัญญัติที่เป็นหญิงเลยไม่มีการเสนอชื่อไม่ได้เลือกอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดมองจากข้างนอกไปเนี่ยเขาก็จะมองว่าตอนนี้สวชุดนี้เนี่ยถูกแบ่งกลุ่มเอา
อืม
ค่ะ
ไว้แล้วกลุ่มแรกก็จะมาจากสายเดียวกันต่างๆนานาแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่พยายามรวมตัวกันแล้วก็
ค่ะ
เรียกว่าเป็นกลุ่มอิสระอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ข้างในสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ อันนี้พูดตรงๆเลยนะคะคือตัวเองเนี่ยคือก็อยู่ในกลุ่มเดียวอะ <laughs> แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยส่วนมากเขาจะอยู่กันหลายกลุ่มค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้คนที่อยู่หลายกลุ่มเนี่ยคือเราเนี่ยก็เราอยู่กลุ่มเดียวเพราะว่าก็จะเป็นคนที่เรารู้จักกันมานานนะคะรู้จักมานานเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
เป็นลูกศิษย์อะไรแบบนี้ค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็จะแบบคือตัวเองเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวแล้วก็แต่ว่าบางคนเนี่ยก็คืออยู่หลายกลุ่ม
อืม อืม
แล้วก็คือการขอคะแนนการขอตำแหน่งเนี่ย คือวันนี้มันไม่ใช่แค่ระดับประธานหรือรองประธานนะคะมันไปถึงขั้นประธานกรรมาธิการเลยอะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อืมครับผม
เอาไปไกลถึงขนาดนู้นเลยเพราะว่าคือส่วนมากเนี่ยก็คือคนที่อิสระตางๆเนี่ยบางทีก็คิดว่า
อ่ะ อืม่
ตัวเองอาจจะคือเสียงอาจจะไม่พอเลือกไป เสนอตัวเป็นรองประธานแต่ว่า ข้ามไปถึงการขอตำแหน่งประธานกรรมาธิการอะไรแบบนี้
อืม
หรือบางคนเนี่ยก็
อ๋อ
คือก็มุ่งมั่นเลยว่าอยากจะ ได้ตำแหน่งประธานหรือรองอะไรแบบนี้ค่ะก็
อ๋อ
มาขอ ให้ช่วยเลือกหน่อยอะไรแบบนี้แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นหน้ายังไม่เคยได้ยินเสียงยังไม่เคยได้ยินว่าถ้าเราสนับสนุนเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
อืมครับอ่ะจะมีการวิเคราะห์ว่าแม้ว่าสวสายสีน้ำเงินเนี่ยจะมีสวมากกว่าในมือแต่ว่ากลุ่มสวอิสระก็พยายามจับกลุ่มรวมตัวให้มากที่สุดนะครับ อันเนี้ยก็เลยอยากถามว่าในกลุ่มสวอิสระด้วยกันเนี่ยมีความเหนียวแน่นมีความสัมพันธ์กันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
คืออย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าส่วนมากเราก็รู้จักเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนนะคะเพราะว่าก็เป็นคนที่ทำงานในแวดวงทางสังคมทางวิชาการอะไรแบบนี้นะคะทางสิทธิมนุษยชนอะไรแบบนี้เพราะงั้นเราก็เห็นหน้ากันมาก่อนแล้วเราก็รวมตัวกันทีนี้
ครับ อืม อืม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 
คือก็อยากจะเรียนตรงๆนะคะว่า
ครับ
โดยส่วนตัวนะคะก็เห็นว่าคือเราเป็นคนมีศักยภาพเนาะเราก็ผ่านการทำงานระดับประเทศมาเยอะอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรานำเสนอในฐานะที่เชื่อมั่นว่าเรามีศักยภาพในการที่จะ เสนอคนที่มีคุณภาพเพื่อที่จะ รับตำแหน่งได้นะคะคือถ้าไม่มองด้วยจำนวนมือที่จะยกให้นะคะ
ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องคุณสมบัตินะคะคิดว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเหล่านี้เราก็มีศักยภาพไม่ได้ด้อยกว่าเลยนะคะ
ค่ะ คิดว่าตอนนี้เดี๋ยวระหว่างที่กระบวนการกำลังดำเนินไปอะค่ะจริงๆความคาดหวังที่คนอยากจะเห็นสวก็คือให้มีความเป็นกลางทางการเมืองมีอิสระทางการเมืองในสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่จินตนาการอยากจะให้เกิดตอนนี้มันอยู่ใกล้กันหรือไกลกันมากขนาดไหนคะในมุมมองของคุณอังคณา
เอาเป็นว่ารัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้นะคะว่าจะต้องเป็นอิสระทางการเมืองนะคะจากพรรคการเมืองทั้งหลายแหล่อะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยเราก็เห็นว่าคือหลายคนก็เป็นอดีตสสสอบตกนะคะ
อืม
ครับ
เป็น นักการเมืองท้องถิ่นภายใต้การสนับสนุนหรือสังกัดพรรคนี้อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้ว ตอนที่ไปรายงานตัวค่ะเราก็เห็นว่ามีสสนะคะมีนักการเมืองที่อยู่พรรคนี้แหละมาให้กำลังใจอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม
คือก็เรียนตรงๆว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะ สลัดภาพที่ว่าคนบางคนเนี่ยมาจากการสนับสนุนของพรรคการเมืองไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าก็คงต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะแล้วก็มีหลายคนนะคะที่ก็มีคนประกบมาเลยส่วนมากด้วยแหละก็คือมีคนประกบมาเลยอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืมเท่าที่
อาจจะเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ประกบมาแล้วก็คือ บางคนหลายๆคนเลยอะค่ะพอสื่อสัมภาษณ์อะไรก็จะเลี่ยงที่จะตอบคำถามหรืออะไรแบบนี้คือตัวเองก็ยังอยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าอย่างคนที่เป็นอสมที่เข้ามาอะไรแบบนี้เขามีความคิดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญยังไงเรื่องพรบประชามติเขาเห็นยังไงเราก็อยากทราบความเห็นเหมือนกันอะไรแบบนี้ แต่โดยมากคือจำนวนไม่น้อยเลยที่ก็แบบไม่ ยอมให้สัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยเราก็เลยคือก็รู้จักไม่ทุกคนเพียงแต่ว่าก็รู้จักแต่คนที่ คือทางสภาก็จัดไลน์ให้นะคะเป็นไลน์กลุ่มที่แบบทุกคนก็ไปอยู่รวมกันอะไรแบบนี้แล้วก็
ครับ
แต่เราก็มีแต่ส่งสติกเกอร์สวัสดีอะไรอะไรมาแต่เราก็ยัง
<laughs> ตอนนี้
ไม่เห็นอะไรวิธีคิดหรืออะไรไม่
ค่ะ
อืม
ลึกไปมากกว่านั้น
ค่ะ <laughs> เห็นภาพเห็นภาพเลยค่ะเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะคุณอังคณาค่ะถ้าเกิดจะบอกกล่าวกับประชาชนที่เขาติดตามข่าวอยู่ไกลๆจะไม่ทราบในกระบวนการรายละเอียดอะค่ะ
สวัสดีวันจันทร์ อืมครับ
ค่ะก็อยากจะเรียนว่าวันที่ 23นะคะวัน 22 วันหยุดนะคะแล้วก็ 23 ก็จะเป็นวันแรกที่จะมีการประชุม
ค่ะ
ก็จะเป็นการ ถวายสัตย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ เป็นวาระ ประธานก็จะแจ้งว่า มีกกต.เนี่ยประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นสวแล้วก็ รายชื่อของผู้ที่เป็นตัวสำรองนะคะอะไรแบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นวาระเลือกประธานและรองประธานก็จะแค่นี้นะคะแล้วก็คิดว่าหลังจากนั้นก็จะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าอะค่ะแล้วก็จะเปิดประชุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นวันที่30เพราะว่าวันที่29ก็จะเป็น วันพระราชสมภพนะคะก็เป็นวันหยุดอะไรแบบนี้อัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี้ต้องบอกสวกิติศักดิ์เนาะว่าสวชุดนี้เขาก็โปรดเกล้าเหมือนกันค่ะ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ ทิ้งท้ายนิดเดียวค่ะ
ครับ
อย่างที่หลายๆคนสงสัยค่ะคุณอังคณาค่ะว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการตราร่างพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรม ไอ้ตรงนี้อยากจะทิ้งท้ายบอกกล่าวกับที่หลายๆคนสงสัยยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ คือในฐานะอดีตกรรมาธิการนะคะก็ คือเราก็ได้รับสัญญาณว่าให้ประชุมอย่าขาดประชุมนะอาจจะมีการโหวตในเรื่องสำคัญอะไรแบบนี้แล้วก็เห็นสื่อก็ไปนั่งรอหน้าห้องประชุมเพื่อที่คือสื่อเนี่ยหรือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยค่ะประชาชนก็จะสนใจว่าตกลงจะเอา112หรือไม่เอา112นะคะแต่ว่ากรรมาธิการก็ยังไม่ได้ฟันธงออกไป
ครับ
อืม
ชัดๆนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ โดยส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะให้กรรมาธิการเนี่ยกล้าหาญที่จะ ฟันธงไปเลยนะ
อืม
ครับ
คะเพื่อที่ว่าสังคมจะได้รู้นะคะแล้วก็คนที่เขาโดนคดีเนี่ยนะคะสมมติว่าถ้าหากว่าไม่รวม112เนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าแล้วเขาจะทำไงต่ออะไรแบบนี้หรือว่าถ้าจะรวม112ด้วยอะไรแบบนี้เขาจะต้องดำเนินการหรือก็จะต้องทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม
ทีนี้โดยส่วนตัวค่ะก็ ในฐานะที่เราเองก็ ในช่วงเป็นกรรมการสิทธิ์เองก็ได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะก็ได้เจอหลายๆคนเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยก็แสดงความเห็นหลายครั้งนะคะว่า ในเรื่องของคนที่โดนความผิดฐาน112เนี่ยค่ะ คือจำนวนหนึ่งนะคะทำผิดจริงเนาะ
ค่ะ
เป็นการใช้คำพูดที่ พยาบาทอาฆาตมาตร้ายลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หัวอันนี้จริงเลย
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยนะคะก็จะต้องแยกเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะต้องดำเนินคดีว่าไปนะคะ
อืม
อืม
ส่วน ในอีกคนจำนวนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ไม่น้อยนะคะที่อาจจะไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายยกตัวอย่างนะคะก็มีคนหนึ่งที่แบบขึ้นไปอ่านข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสหประชาชาตินะคะคณะกรรมการ
ครับ อืม
สิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองสหประชาชาตินะคะที่เกี่ยวกับที่เขามีข้อเสนอแนะต่อประเทศไทยเกี่ยวกับมาตรา112 แล้วเขาก็โดน
อืม
โดนเนี่ยปัจเจกเนี่ยไปแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
นะคะแล้วก็ถูกดำเนินคดีอะไรแบบเนี้ยหรือ
ครับ
ค่ะ
กรณีคนที่เดินแฟชั่นโชว์ใส่ชุดไทยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ไม่ได้พูดจาอะไรที่อาฆาตมาตร้ายตรงเนี้ยส่วนตัวก็ยังมองว่ากรณีแบบเนี้ยก็ควรที่จะมีการพิจารณาเป็นการเฉพาะนะคะแล้วก็ดูว่าคือคนเหล่านี้ถ้าไม่ที่เจตนาไม่ได้ใช้
อืม ค่ะ
hate speech หรืออะไรแบบเนี้ย เราควรจะยังไงควรจะเปิดโอกาสให้ไหมอะไรประมาณแบบนี้เพราะว่า
อืม
อย่างกรณีชุดไทยนี่โดนโทษ3 ปีค่ะจำคุก3 ปี
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคำตอบจะต้องรอจากคณะกรรมาธิการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณอังคณามากๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
เลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ